สบายดี LT Vision หนองคายอบรมสามล้อเครื่องรับนักท่องเที่ยวไทยลาว แรงงานจังหวัดหนองคายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตกลุ่มผู้ประกอบการรถสามล้อเครื่องเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและ ชาวสปป.ลาวหลังเปิดด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวโดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับที่ห้องประชุมโรงแรมอัศวรรณอำเภอเมืองหนองคายรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยด้านการศึกษาตลอดชีวิตแรงงานสาธารณสุขอาชีพรายได้และพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งแก่กลุ่มผู้ประกอบการรถสามล้อเครื่องในเขตจังหวัดหนองคายที่สำนักงานแรงงานจังหวัดหนองคายได้จัดขึ้นโดยการจัดโครงการในครั้งนี้ครับจัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับแรงงานนอกระบบกลุ่มผู้ประกอบการสามล้อเครื่องในพื้นที่จังหวัดหนองคายให้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับภารกิจและก็บริการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เกิดความเข้าใจในสิทธิที่ตนเองพึงปฏิบัติตามกฎหมายและตามหลักคุณธรรมจริยธรรมเพื่อพัฒนาทักษะฝีมือด้านการช่างในการบำรุงรักษาสามล้อรับจ้างให้สามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ในการประกอบวิชาชีพเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นอกจากนี้ครับในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้แสดงความคิดเห็นการมีส่วนร่วมในการกำหนดระเบียบและแนวทางการปฏิบัติที่เหมาะสมส่งผลให้เกิดการพัฒนาหนองคายเมืองน่าอยู่มีความเข้าใจอันดีระหว่างภาครัฐเอกชนและแรงงานนอกระบบกลุ่มผู้ประกอบการรถสามล้อรับจ้างในพื้นที่อย่างแท้จริงอีกทั้งยังเป็นการบริการนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและสปป.ลาวที่จะเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดหนองคายโดยมีกลุ่มผู้ประกอบการสามล้อรับจ้างในพื้นที่จังหวัดหนองคายเข้ารับการอบรมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี